การเมืองที่ภาพใหญ่
ค่ะ
คราวนี้มาดูการเมืองที่ภาพใหญ่
อืม
ด้วยความเคารพฮะวันนี้ 31 พฤษภา
ใช่แล้ว
วันนี้รัฐบาลจะนำเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ต่อที่ประชุมสภา
สำคัญมากนะร่างกฎหมายฉบับนี้นะเราจะได้มีเงินมาลงทุนดำเนินการอะไรต่างๆต้องผ่านกระบวนการตรงนี้ค่ะ
ก็คือถ้าไม่ผ่าน การเมืองพลิก
พลิกเลยพลิกเกมเลย
ถ้างบประมาณไม่ผ่านสภาวาระแรกวันนี้วาระแรกเขาจะอภิปรายกัน3วัน
ค่ะ
31 พฤษภาต่อเนื่องถึงวันที่ 2 มิถุนา
ใช่ค่ะ
วันที่ 3 เขาก็จะโหวตวาระแรกกันถ้าวาระแรก
ไม่ผ่านล่ะ
ไม่ผ่านเป็นเรื่อง
ทำไงอ่ะ
ไม่ผ่านเป็นเรื่อง
ค่ะ
ไม่ผ่านเป็นเรื่อง
อืม
เพราะผ่านไม่ผ่านร่างพรบงบมัน ชี้เป็นชี้ตายทางการเมืองที่ภาพใหญ่ๆ
ค่ะโดยเฉพาะรัฐบาล
ดังนั้นจึงมีความเคลื่อนไหวที่คึกคักมากเลย
ค่ะต้องจับตาไงเมื่อวาน
ว่ากันที่จริงนะกลุ่ม 16 กลุ่มพรรคเล็กๆกลุ่มของผู้กองธรรมนัสพรรคเศรษฐกิจไทยเขาก็แท็กทีมเขาก็เขย่าขวดกันมาสักสัปดาห์หนึ่งแล้วล่ะ
เขาก็นัดคุย เขย่าขวดหรือเขย่าขวัญ อืม
เขย่าขวด
อืม
ได้
อ๋อโอเคตามนั้น
จะบอกว่าเคาะขวดมันก็เกินไปใช้คำว่าเขย่าขวดเคาะขวดแล้วกันนะเคาะขวดปงเป้งปงเป้งเคาะขวดปงเป้งปงเป้งเสียงมันบาดจิตบาดใจ
อืม ค่ะ อืม อืม
<laughs> มันบาดลึกเข้าไปในหัวจิตหัวใจของฝ่ายรัฐบาล เสียวสลังวาบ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 กันเป็นแถว
ใช่ค่ะมีเหตุให้เสียวด้วยนะคะสถานการณ์ช่วงนี้
ย้อนกลับไปเมื่อวานวันนี้วันแรกของการพิจารณาวาระแรกร่างงบประมาณใช่ไหม
อืม ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 66
ดังนั้นวันศุกร์ดิบก็คือวันก็คือเมื่อวา
ค่ะ
น 30 พฤษภาวันศุกร์ดิบ
ค่ะ
ตอนเช้าๆผู้กองธรรมนัส เรียกบรรดาพรรคเล็กๆไปนั่งคุยกัน
ซักซ้อมกันเหรออืม
คุยกันเรื่องอะไร
ค่ะ
คงไม่ได้เรียกไปตั้งวงปั่นแปะมั้ง
เออหรือเป่ายิงฉุบก็คงไม่ใช่
ก็คงไม่ได้เรียกไปเป่าหญิงฉุบมั้ง
อืม <laughs> ก็ต้องคุยเรื่องนี้แหละสำคัญที่สุด
คงเป็นเรื่องของการ
จะบวชยังไง
เรียก หารือ
อืม
กำหนดจังหวะจะเขย่าขวัญกันอย่างไรให้บรรลุเป้าหมาย
ใช่โดยเฉพาะช็อตนี้นะคะร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเขาเป็นช็อตๆด้วยนะพรรคเล็กเนี่ยอืม
แต่เป้าหมาย เขาคืออะไรผมก็ไม่รู้
อืม
นะโอเค
ค่ะ
ดังนั้นตกสายๆรังสีอำมหิตมันจึงแผ่ซ่านเข้าไปในที่ประชุมครม.
เมื่อวานมีประชุมครม.นะเลื่อนจากวันนี้ไปอืม
เนื่องจากวันนี้วันอังคาร รัฐบาลมีภาระอันหนักอึ้งต้องนำเสนอร่างพรบงบประมาณต่อสภา
ค่ะ
ดังนั้นจึงขยับคิวการประชุมครม.เร็วขึ้น
จากอังคารเป็นวันจันทร์ใช่
เป็นวันจันทร์ก็คือเมื่อวาน
เร็วขึ้นค่ะ
เช้าๆ ผู้กองธรรมนัสเขย่าขวัญ
อืม
เรียกพรรคเล็กๆคุย
ทุกคนรู้หมดเลยว่าอ๋อร้อยธรรมนัสเรียกคุย
ปรากฏว่า มันได้เกิดรังสีอำมหิตแผ่ซ่านเข้าไปในที่ประชุม
ครม.
ครม.คงจับสัญญาณได้นะ
ค่ะ
ทุกคนมีคำถามอยู่ในใจกันมากมายก่ายกองทีเดียว จะรับมือกันอย่างไรอะไรประมาณนั้น
ค่ะต้องคุยละ
ผู้กองธรรมนัสเป็นคนที่รับมือยาก วันนี้ จะปลีไปแล้วผู้กองธรรมนัสก็เหมือนมวยไร้ตำรา มวยนอกตำรา
อ๋อไร้รูปแบบใช่ไหมไม่มี
หมัด
format
จะมาตรงมาครอสมาฮุกเมื่อไหร่อะไรอย่างไร
สุดแต่ใจ
บางครั้งก็อ่านทางยากพอสมควรดังนั้นทุกคนก็กังวล
เหนื่อยเลยเนาะเจอเกมแบบนี้เหนื่อยนะ
ก็คงรู้ว่ากังวลแล้วมีคำถามเหมือนกันในใจทั้งครม.นะ
ค่ะ
ดังนั้นตอนสายๆระหว่างประชุมครม.ลุงป้อม
ค่ะ
ประกาศกลางครม.ให้ทุกคนได้สบายใจ
ว่า
ผมเอาอยู่
แปลว่างบประมาณผ่านแน่นอนไม่ต้องกังวล
ไม่มีปัญหา
รับมือไหว
ผมเอาอยู่
จัดไป
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา
จริงเหรอแล้วรัฐมนตรีทุกคนเขามั่นใจไหมมั่นใจหลังจากลุงป้อมประกาศใช่ไหม
แหล่งข่าวที่น่าหยิกปาก ดอดออกมากระซิบบอกนักข่าวว่า
ว่า
ทันทีที่ลุงป้อมประกาศดังนั้น
กลางครม.เลยนะ
ลุงตู่ก็หยอกกลับเล่นๆแต่แรงสมพรปากเถอะ หัวเราะกันทั้งครม.ปรบมือกันใหญ่เอ้าโอเค
หัวเราะด้วยเครียดด้วยใช่ไหมประโยคนี้
ตกบ่ายๆหลังประชุมครม.
ค่ะ
ลุงป้อม วิ่งเข้าพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
ภาพหลังจากนั้นก็จะได้เห็นสสพลังประชารัฐ
ทยอย
ทยอยกันเข้าพบลุงป้อมที่ห้องทำงานในตึกที่ทำการของพลังประชารัฐ
ชั้น5 อยู่ชั้น5อยู่ชั้น5
เข้าไปทีละคนบ้างเข้าไปทีละกลุ่มบ้างแต่กลุ่มที่เข้าไปก็จะเป็นกลุ่มย่อยๆ
ทีละกลุ่มบ้าง ใช่ค่ะ
จะไม่ได้เข้าไปเป็นกลุ่มใหญ่ๆทยอยเวียนหน้ากันเข้าไปคุยกับ
ค่ะ
ลุงป้อมด้วยเรื่องอะไร ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับออกมาเช่นได้ความมั่นอกมั่นใจไม่มีปัญหา
ได้ทิศทาง
ได้ทิศทาง
หรืออื่นๆ
หรืออื่นๆอีกมากมายอันนั้นก็ว่ากันไปประมาณนั้นประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะโอเค
ค่ะ
พอตกเย็นเนี่ยมีการประชุมสสพลังประชารัฐ
ค่ะ
เพื่อเตรียมเพราะวันนี้จะมีการ
ซักซ้อมไง วันนี้วันจริงไง
พิจารณางบประมาณถูกต้องไหมฮะ
วันนี้วันจริงวันนี้วันจริงวันนี้วันจริง
ปรากฏว่าลุงป้อมไม่ได้อยู่ร่วมประชุมกับบรรดาสสพลังประชารัฐถือว่าก็ได้คุยกันละ
ใช่เรียกคุยกันเรียบร้อยแล้วแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มครบหมดละ
ลุงป้อมเดินทางออกจากพลังประชารัฐ
ไปไหน
กลับไปที่บ้านป่ารอยต่อ
มีนัดหมาย
เพราะได้นัดหมายพรรคเล็กๆไปคุยกันตอน 4 โมงเย็น
ใช่แล้วที่บ้านป่ารอยต่อ ตอนเช้าคุยกับธรรมนัส
ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
เรา ค่ะเราจะต่อสายไปที่คุณชัชวาลคงอุดมค่ะหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
จะต่อสายไปที่หัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยนะคะคุณชัชวาลคงอุดม
ว่ากันที่จริงนะ
พรรคนี้ก็
พลังท้องถิ่นไทยของพิชัดเนี่ย มีสสอยู่5เสียง
ค่ะ
แม้จะมี5เสียงในทางการเมืองเขานับอยู่ในกลุ่มพรรคเล็ก
ค่ะ
เขานับอยู่ในกลุ่มพรรคเล็ก จังหวะจากคนในการเคลื่อนการเมืองอยู่ในกลุ่มพรรคเล็ก
ค่ะ
นะครับ
อืม
ดังนั้นทุกครั้งที่มีการเรียกคุยพรรคเล็กๆกันนะครับพี่ชัดจะถูกตามไปคุยด้วยเสมอ
อืม
นะครับ
แล้วเมื่อวานไปไหม
ดังนั้นพี่ชัดจะได้เห็นความเป็นไปในห้องประชุม
อืม
บนโต๊ะประชุมทุกครั้งที่บ้านป่ารอยต่อสักครู่กำลังต่อสายไปที่
คุณชัชวาลคงอุดมค่ะหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยที่มีข่าวว่าจาก
ชัชวาลคงอุดม
53 ไปกับเขาแล้วไปอยู่กลุ่ม 16+2
นอกจาก อยากจะให้พี่ชัดเล่าบรรยากาศการพูดคุยกับลุงป้อมเย็นเมื่อวานแล้วนะฮะ ยังอยากจะถามความรู้สึกของพี่ชัดอยู่อย่างหนึ่ง
อืม
พี่ชัดได้เห็นโผ 16+2 ใช่ไหม
เออ
โผ 16+2 ของผู้กองธรรมนัส พรหมพิเชษฐ์สถิรชวาลเขาระบุว่า ลูกพรรคของพี่ชัด
ไปกับเขาละ
3 จาก 5 ไปกับเขาละ
ไปละ
หอบผ้าหอบผ่อนไปกับเขาละ
ใจก็ไปด้วย ไปหมดละ
คือถ้าหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับเขาเนี่ย ใจไม่ไปกับเขานี่มันก็คง
ไม่ได้เนอะ
สักครู่หนึ่งกำลังรอสายพี่ชัดนะฮะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะจะได้คุยตรงๆนะคะกับคุณชัชวาลคงอุดมนะคะหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยนะคะโดยเฉพาะค่ำวานนี้นะคะช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะที่บ้านป่ารอยต่อบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างความมั่นอกมั่นใจนะคะของกลุ่มพรรคเล็กต่างๆหลังจากเข้าคุยแล้วเนี่ยทิศทางแนวโน้มจะเป็นอย่างไรไปกันที่คุณชัชวาลคงอุดมค่ะหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ชัด
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณนายครับ
ค่ะ
ครับครับพี่ชัดเมื่อวาน 4 โมงเย็นเข้าบ้านป่ารอยต่อด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ได้เข้าครับไม่ได้เข้าครับพอดีผมติดงานอยู่ครับ
ลุงป้อมก็ให้คนโทรตามนั่นแหละแต่ว่าพี่ชัดไม่ไปสาเหตุที่ไม่ไปอีกครั้งสิครับทำไมถึงไม่ไปฮะ
เอองานอยู่ครับ
ติดงาน
อ๋อติดงานอยู่
เหรอฮะ
ครับ
มีส่งใครไปแทนไหมคะ
ครับ
มีอะไร จะสำคัญไปกว่าไปคุยกับลุงป้อมเรื่องการเมืองแล้วครับพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ชั่วโมงนี้
เสียงว่าต้าครับ
อ๋อครับครับรู้สึกสัญญาณเสียงไม่ค่อย
ฮัลโหล
เดี๋ยวขออนุญาตตัดสายแล้วต่อสายกลับไปใหม่อีกรอบแล้วกันนะคะเพราะว่าเสียงทาง
ชัดเท่าไหร่
ครับ
ฝั่งคุณชัชวาลเนี่ยเขาบอกว่าทราบแต่ทางเราเนี่ยได้ยินเสียงคุณชัชวาลค่อนข้างชัดเจนเดี๋ยวขออนุญาตต่อสายกลับไปใหม่นะคะสรุปว่าคุณชัชวาลเมื่อวานไม่ได้เข้าไปก็อยากรู้เหมือนกันว่าในชั่วโมงนี้สถานการณ์แบบนี้
ครับ
มีอะไรที่สำคัญกว่าการที่บ้านป่ารอยต่อเรียกเข้าไปแล้วไม่เข้าไป
คือทุกครั้งเนี่ย ลุงป้อมก็จะโทรตาม พี่ชัดให้ไปนั่งคุยด้วย
ค่ะ
แต่เมื่อวานตอนเย็นลุงป้อมโทรตามทำไมไม่ไป เมื่อสักครู่ถ้าฟังไม่ผิดนะ
ค่ะ
พี่ชัดบอกว่าติดงาน
ติดงานเลยไม่ได้ไปจริงๆ
เราจึงถามพี่ชัดว่า นาทีนี้การเมืองมันเป็นอย่างนี้ อะไรมันจะสำคัญกว่าการไปนั่งคุยกับลุงป้อมที่บ้านป่ารอยต่อ บังเอิญ
กลับมาแล้วค่ะคุณชัชวาลคะ
พี่ชัดครับพี่
ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะยังทราบไหมคะ
ครับแล้วครับครับ
ชัดแล้วนะคะ
โอเค พี่ คนของลุงป้อมก็โทรตามนั่นแหละแต่ว่าพี่ไปไม่ได้เพราะติดงานใช่พี่
ครับครับครับ
คำถามก็คือนาทีนี้นะการเมืองมันเป็นอย่างนี้นะอะไรมันจะสำคัญไปกว่าการไปนั่งคุยกับลุงป้อมที่บ้านป่ารอยต่อครับ
ผมว่ามันอยู่ที่ใจครับใจมันเป็นพวกของคนอย่างผมใจพวกก็ไม่จำเป็นนะฮะ รู้ว่า
อ๋อ
มันเป็นเรื่องที่ดีไม่ดีนะครับ
อืม
นะครับ
มันอยู่ที่ใจ
ครับ
ใจเป็นพวกอืม
อย่างนี้ ครับ
มันอยู่ที่ใจ
ครับ
ถ้าเช่นนั้นพี่ต้องพูดให้ชัดแล้วล่ะที่บอกว่ามันอยู่ที่ใจเพราะมันอยู่ที่ใจจึงไม่ต้องไปนั่งคุยกับ
ครับ
ลุงป้อมที่บ้านป่ารอยต่อต้องขยายความแล้วล่ะมันอยู่ที่ใจ
ครับนิดนิดนะครับนิดหนึ่งคือ หนึ่งอยู่ที่ใจนี่คือมันคนเรามันเป็นพวกกันแล้วมันไม่ต้องพูดกันมากครับผมคำเดียวก็จบ
เป็นพวกกันแล้วไม่ต้องพูดกันมากคำเดียวก็จบ
อ๋อเป็น อืม
ครับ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 
ตกลง
ผมรับปากมาตั้งแต่แล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มตั้งรัฐบาล ก็เห็นนะผมก็ไม่เคยไปออกอาการอะไรเลยสักครั้งเดียว
อ
ครับคืรับเอ
ม
ครับนี่อย่างนี้อย่างปฏิเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาจะไม่ไปพอดีมันติดงานอยู่แล้วนะมันติดงานอยู่แล้วก็เลยพอเปิดเห็นเบอร์ก็เลยโทรกลับไปก็เลยรู้ว่าเรื่องนี้ผมครับไม่มีปัญหาครับเพราะว่า
ที่
พวกผม5 คนเนี่ย ยังไงก็ต้อง ไปในทิศทางเดียวกันอยู่แล้วครับ
ครับครับครับเห็นเบอร์ของลุงป้อมค้างอยู่จึงโทรกลับไปต่อสายกลับไป
นะฮะ
ได้คุยกันรู้ว่าลุงป้อมนัดคุยเรียกคุยจะคุยเรื่องอะไรหลังจากที่รู้ว่าจะคุยอะไร
ครับ ครับครับ
พี่ชัดก็บอกกับลุงป้อมว่า
ครับ
ยืนยันเลยอืม
กรณีของพี่ชัดไม่ต้องคุยก็ได้เหมือน
ครับ
อืม
เดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับก็บอกถ้าไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าอย่างเรา 5 คนของเราเนี่ยเราไปในทางเดียวกัน
อ๋อครับ
ห้าคน
แสดงว่าเมื่อวานเนี่ยที่ลุงป้อมนัดไปคุยที่บ้านป่ารอยต่อ
ครับ
ต้องการจะเคลียร์เรื่องสวิงโหวตไม่ให้มีใครสวิงไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างนั้นใช่ไหมฮะนี่ก็คือประเด็นที่เรียกไปคุยใช่ไหมฮะ
ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ
อ๋
น่าจะเป็นอย่างนั้น
อดังนั้นก็คุยทางสายโทรศัพท์บอกกับลุงป้อมว่า
ครับ
ให้มั่นใจ
กรณีของพี่ชัดมั่นใจได้เลยไม่มีสวิง
อืม
โหวตของพี่ชัดไม่มีสวิงไม่ต้องคุยก็ได้จบได้เลย
ครับครับครับ ก็บอกครับ ผมถือว่าไม่คิดว่าหรอกนะพอดีที่ไม่นั่นหรอกไม่หนึ่งไม่รับโทรศัพท์แล้วไม่เห็นพอมาเห็นก็ถึงโทรกลับไปหาท่านครับ
อ๋อ
อ๋อ
ก็ติดต่อไป
ครับ
อืม
แล้ว
พอเห็นโทรไป ท่านก็พูดเลยบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพวกผม5 คนเป็นทางเดียวกันหมดครับท่านไม่ต้องห่วง
ค่ะ
ถ้าฉะนั้นพี่ส่งใครไปประชุมแทนไปคุยแทนหรือเปล่า
แต่ เออ มีส่งใครไปแทนไหมคะ
ไม่ได้ส่งเลยครับเพราะว่าไม่รู้จริงๆครับไม่รู้ครับ
อ๋อมารู้เหมือนกระทันหันพอโทรกลับไปแล้วเขาก็นัดแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อมารู้กระทันหัน โอเค
อืม
ครับครับ
ได้เวลานัดแล้วอืม
โอเคเอ๊ะ คือจะกระทันหันอะไรอย่างไรก็แล้วแต่ทำไมพี่ไม่ส่งลูกชายพี่ส่งเอ็มไปที่บ้านป่ารีบบึ่งรถไปที่บ้านป่ารอยต่อเลยพี่
น่าจะตอนน่าจะเสร็จแล้วนะครับ
โอ้โทรกลับไปตอนที่เขาคุยกันเสร็จแล้ว
อ๋อ อืมแสดงคุยไม่นานคุยไม่นานเท่า
ครับครับครับ
อ๋อแสดงเขาคุยกันสั้นมากสิครับ
ไหร่อืม คุยไม่นานใช่ไหมคะ
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้เลยครับ
อืม
ผมโทรไปประมาณสัก เกือบทุ่มแล้วนะครับ
อ๋อนั่นน่าจะจบแล้วล่ะเพราะนัดตั้งแต่ 4 โมง
อ๋อเกือบทุ่ม เขานัดกัน 4 โมงเย็นถ้าเกือบทุ่มแสดงว่า
อืม
ครับ
เขาจบ
ค่ะ
นี่ถามพี่จริงๆเถอะ
ครับครับ
พี่จงใจจะไม่ไปหรือเปล่าพี่
ไม่ครับไม่ครับไม่มีอะไรเลยครับไม่ได้มีอะไรอยู่ในใจเลยสักนิดเดียวครับ
อ๋อไม่มีนะ
ไม่มีครับครับไม่มีครับ
อืม
กลัวอย่างครั้งที่แล้ว พี่ไปบ้านป่ารอยต่อขากลับโอ้โห แบกกันหนักมากก็คือแบกกระสอบ ข้าวสารไปแจกชาวบ้านลุงป้อมก็เอาข้าวสารฝากกลับบ้านนะ
ครับครับ
กลัว
ครับครับ
จะเจอข้าวสารฝากกลับบ้านอีกรอบเลยฮะพี่
ไม่ได้กลัวอะไรเลยครับบอก จริงๆใจ เรื่องนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยสักนิดเดียวครับ
โอเคโอเค
อ่ะ
ไม่ได้โทร ไม่ได้เห็นโทรศัพท์พอมาเห็นทีก็โทรกลับอ่ะ
โอเค โอเค
อืม
เมื่อสักครู่พี่ชัดใช้คำว่า
ห้าคนอืม
เสียงของพี่มีอยู่5เสียงไม่มีแตกแถวมันมีคำถามว่าจริงหรือเปล่าเพราะผู้กองธรรมนัสเพราะพิเชษฐ์
ครับ
สถิรชวาลเขาแจกโผ 16+2 ใน 16+2 ระบุว่าลูกพรรคของพี่3 คนเนี่ย
มาแล้วสามอืม
หอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับเขาแล้ว ชื่อจารึกชื่อกวินนาถชื่อนพดล3สสพลังท้องถิ่นไทยไปกับเขาแล้วตกลงมันยังไง
โอ้ครับ
ค่ะ
ก็ยังก็เรามานั่งมาคุยมันเป็นงั้นจริงนะก็ยังหัวเราะกันเลยว่าอะไร มีชื่อเข้าไปด้วย
ตก
ครับ
ลงได้คุยกันทั้ง3คนแล้วใช่ไหม
คุยครับคุยกันทั้ง5 คนเลยครับ
คุยกันทั้ง5คนก็จะมีตัวพี่ด้วยและมีอาจารย์โกวิทพวงงามด้วย
ครับผมเลยครับ
อืม
ครับครับ
แล้วก็มี 3คนที่ถูกระบุชื่อในเอกสารของ คุณพิเชษฐ์ด้วยได้คุยกันหมดแล้ว
ครับ
3คนนั้นก็อธิบายอย่างไร
ทำไมมีชื่อปรากฏตรงนั้นได้ทำไมมีชื่อไปปรากฏอืม
ครับ นั่นนะครับก็ยังงงอยู่ก็เลยถ่ายรูปกันวันนั้นก็มีถ่ายลงไปแล้วก็คนที่ถ่ายก็คือคุณโตนะฮะคุณวัชรพลโตมรศักดิ์นะครับ
อืม
ได้เป็นคนถ่ายแล้วครับแล้วตอนหลังยังมีคำของทางคุณ
วัชรพล
สุประดิษฐ์มาอีก3 คนมานั่งมาถ่ายด้วยกันยังหัวเราะกันเลยครับ
เดี๋ยวพี่ขอย้อนความนิดหนึ่ง พี่นั่งคุยกับสสในพรรคครบทั้ง5คนพร้อมหน้าพร้อมตา
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันมีคุณวัชรพลจากชาติพัฒนาก็เดินเข้ามาคุยด้วยเหรอฮะ
ก็คุยแล้วทุกคนก็งงนะครับงงแล้วก็เลย
สุภดิษฐ์อากาศเลิกจากพรรคเศรษฐกิจใหม่ก็เดินเข้ามาคุยร่วมวงด้วยใช่ไหมฮะ
คุณก็ ครับ ก็เลยชวนถ่ายรูปร่วมกันนะครับถ่ายรูปด้วยกันครับเด็กๆไปเรื่อย
ถ่ายรูปร่วมกันก็จะมี5 สสของพรรคพี่มีวชิรพลจากชาติพัฒนาและมีสุภดิษฐ์อากาศเลิกด้วย
ครับ ครับครับ กับ ลูกพรรคอีกสองท่านผมจำชื่อกันนะครับเป็นหญิงสองท่านนะก็ยังมี
ทุก อ้าว
คุยแบบคุยกันเฮฮาไม่มีอะไรฮะคุณวชรเป็นมือถ่ายครับ คุณวัชรพลเป็นมือถ่ายให้ครับแสดงว่าพวกเรายืนยันว่า จะอยู่ในทางทิศทางเดียวกันหมด
อยู่ในทิศทางเดียวกันหมด
แต่ชื่อไปโผล่ได้ยังไงไม่รู้
อ้าวแล้วชื่อไปโผล่เขาได้ไง
ครับ ก็อันนี้ผมไม่กล้าวิจารณ์ว่า ครับอาจ จะคิดว่า เอาอะไรมาให้เขาได้ไหมอะไรนะฮะ อย่างนั้นไหมฮะ
อืม
เอ๊ะถ้าไม่มีความมั่นใจเขาจะกล้าเอาชื่อไปประเจิดประเจ้อได้ถึงขนาดนั้นเหรอครับ
ไม่รู้เขาครับ คนนะคนเราเป็นใจไม่เหมือนกันนะผม ถ้าผมไม่มั่นใจผมพูด
ค่ะ
ครับครับ
ทีนี้ในการบริหารการเมืองเนี่ยมันต้องมีทุนมีรอนอยู่ตามสมควร ตอนนี้พี่ชัดแบกหลังแอ่นเลยใช่ไหมครับในการประคับประคองให้เสียงมันกระเด็นออกไปนอกวงนะฮะ
ครับ อ๋อไม่ครับพวกก็อยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะไปอะไร
เอา
ก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็คุยกันเข้าใจกัน
ค่ะ อืม
ถ้าฉะนั้น
เดินในทิศทางเดียวกัน ทำยังไง
พี่ชัด
ฮัลโหล
ถ้าฉะนั้น พี่ชัดทำไมไม่ตั้งโต๊ะแถลงยันกลับไปที่ผู้กองธรรมนัสยันกลับไปที่พิเชษฐ์สถิรชวาลไปเลยล่ะ
พิเชษ ที่เอาชื่อไปลงอ่ะพลังท้องถิ่นไทย3รายชื่อ
อ๋อก็พระพวกบอกไม่ประโยชน์มันจะเป็นตั้งแต่เดี๋ยวถึงเวลาก็รู้เองครับเอง
ถึงเวลาก็รู้เอง
ครับครับเดี๋ยวอย่างนี้มีโหวตเดี๋ยวก็เห็นนะว่าจริงไม่จริงนะ
อ๋อไป
ท่าน
โอเค
ดูตอนโหวต
ไหนจริงเดี๋ยวก็รู้
คือโหวตงบประมาณเนี่ยมันยังไม่เห็นหรอกพี่เพราะว่าผู้กองธรรมนัสเขาประกาศแล้วเขาจะผ่านให้วาระที่หนึ่งงบประมาณเขาจะผ่านให้มันจะไปเห็นกันจริงๆก็คือตอน
ครับ
ศึกซักฟอก
อภิปรายไม่ไว้วางใจนี่แหละพี่
ศึกซักฟอก
นั่นแหละของจริงไอ้เนี่ยมันยังไม่จริงใช่ไหมพี่
ครับครับ ผมไม่รู้ผมไม่รู้นะว่าเป็นยังไงแต่ว่าทั้งพวกผม5 คนไปไหนไปด้วยกันก็คุยกันหมดแล้วนะ
โอ้
หมายถึง
อ๋อ
พวกผม
ยืนยัน
ไม่ ได้พูดเพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้ได้อะไรไม่ใช่ครับผมก็บอกเขาอยู่เลย
ห้า ห้า
อย่าทำให้มัน เรามาเล่นการเมืองครั้งเดียวในชีวิตนะฮะเดี๋ยวก็
โอเค
ให้ลูกเต้าเรามีเขามีเกียรติดีกว่า
โอเค
ไปไหนก็รู้ว่าเป็นลูกเราก็ยังให้เกียรติดีกว่าต้องหลบหน้าหลบตาคนอะไร
โอเคได้
อ่ะยืนยัน
ครับ
พี่
เหนียวแน่นยังอยู่
ครับ
เอาละครับขอบพระคุณมากครับพี่
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณแม่สาวครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณชัชวาลคงอุดมนะคะหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยยืนยันว่า5เสียงยังอยู่เหนียวแน่น ก็เหนียวแน่นก็เหนียวแน่นละกันตอนงบประมาณไม่มีปัญหาหรอกไปลุ้นตอนศึกซักฟอกของจริงจะออกอาการตอนนั้นแหละ
ไอ้ตอนงบประมา ณมันยังไม่เห็นอะไรหรอก
ก็ทิศทางเดียวกันนี่เขาประกาศอยู่แล้วว่าเขาผ่านให้
ผู้กองธรรมนัสก็ประกาศอยู่แล้ว กลุ่ม 16เขาก็ประกาศอยู่แล้ว
ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ตื่นเต้น
ใช่
ใช่
มันยังไม่ใช่ของจริง
เพราะฉันก็บอกได้ว่ายังอยู่พรรคนี้ ถึงชื่อจะไปก็ไม่รู้ไปได้อย่างไร ต้องไปถามคนทันชื่อ <laughs> อ่ะ พอไหมเรื่องการเมือง